เคยฟังเรื่องของดาราฮ่องกงคนหนึ่งซึ่งผมพยายาม search หาเอามาคุยด้วยเนี่ยอ่ะเนี่ยเจอพอดีนะครับคือในเรื่องนี้เนี่ยถูกเขียนโดยเพจคุณก้าวกระบี่เดียวดายนะใครๆน่าจะมีหลายคนที่ตามตามเพจนี้นะฮะคือเป็นเรื่องของดารา ฮ่องกงนะครับที่คุณจะคุ้นหน้าเขามากๆเลยนะครับผมบอกชื่อก่อนคุณอาจจะคุณอาจจะไม่คุ้นนะฮะชื่อของเขานะครับชื่อคุณเจิ้งเจ๋อซื่อรู้จักไหมอ่ะงั้นถ้าบอกว่าดาราฮ่องกงท่านหนึ่งที่หน้าคล้ายคุณประวิตรรู้จักไหม ดาราฮ่องกงที่หน้าคล้ายคุณคุณคุณประวิตรที่เป็นรองนายกอะ
เขายังเป็นรองนายกอยู่อะ
ที่อดีตรองนายกอดีตรองนายกคุ้นหน้าไหมดาราภาพยนตร์ท่าน
ทุกเรื่องเครียดในออฟฟิศ เราจะเอามาคุยกันให้เป็นเรื่องเล่นๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ออฟฟิศติดทอล์ค นะครับรายการที่จะคุยเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในออฟฟิศนะครับให้คุณผู้ฟังเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับอยู่กับผมโทมัสพิเชยงภักดีแล้วก็คุณแอมชัยวัฒนพงศ์นะครับ Certified Coach ด้าน
ค่ะ
Communication นะครับวันนี้มี prop มาด้วยแบบนี้นะก็คือเป็นช่วงเทศกาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะฮะคริสต์มาสกับปีใหม่เนี่ยบางฝรั่งเนี่ยบางคนเขาแต่งเพลงนะเขาบอกว่าเป็น the most wonderful time of the year ก็คือเป็นช่วงเวลาที่แบบน่าจะดีที่สุดพิเศษที่สุดอะไรเงี้ยมันพิเศษเพราะอะไรมันพิเศษเพราะว่าหนึ่งวันหยุดเยอะนะครับช่วงปลายปีก็คริสต์มาสต่อปีใหม่ถ้าเป็นทางตะวันตกเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่หน้าหนาวอากาศหนาวด้วยนะครับมันก็มีความโรแมนติกหิมะตก
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ คุณจะไปอยู่ครอบครัวซึ่งในวัฒนธรรมของทางตะวันตกเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวค่อนข้างมาก
อืม ค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะคุยกันเรื่องของสถาบันครอบครัวนี่แหละแต่เราจะไม่ได้คุยกันว่าเอ๊ะสถาบันครอบครัวสำคัญไหมเราจะคุยกันแบบวัฒนธรรมแบบไทยๆเราเนี่ยนะครับว่าการไปสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่เนี่ย จำเป็นหรือไม่
ค่ะ
อ่าคุณแอมว่าจำเป็นไหม
เอ่ออันนี้ตอบในมุมส่วนตัวเลยใช่ปะ
อืม
สำหรับแอมคิดว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวแอมว่าจำเป็น
อืม
โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันอ่ะ
ในครอบครัวเนี่ยปู่ย่าตายายคุณทวด
ใช่คือคือนานๆเจอกันทีแอมว่ามันเป็นเหตุผลอันสมควรเช่นมันเป็นการอวยพรปีใหม่
อืม
มันเป็นวันหยุดยาวมันเป็นช่วงเวลาที่เรามีเวลา
อืม อืม
โดยเฉพาะคนไม่อยู่บ้านเดียวกันคือแต่ถ้ากลับมาที่แอมเนี่ยเอิ่มแอมอยู่บ้านเดียวกับกับพ่อแม่มาตลอดทั้งชีวิต
อืม อืม
แอมก็ Happy New Year นะแต่ไม่ไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษเวอร์วัง
อืม อืม
อลังการแล้วก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานเลยอะแอมจะสวัสดีปีใหม่เขา
อืม
แบบตั้งใจอวยพร
อืม
ที่ไม่ใช่ส่งกดสติกเกอร์ส่งไปหนึ่งตัวหรืออะไรเงี้ยแบบตั้งตั้งใจอวยพรแต่ว่าถ้าพูดถึงของขวัญปีใหม่
อืมอืมอืม
แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้อะไรถ้าไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ดูเหมาะสมแอมก็ไม่ได้ให้อ่ะ
อืม อืม
อืม
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างชัดนะคำตอบว่ามัน ถ้าเราไม่นึกถึงเขาเวลาแบบนี้จะนึกถึงเวลาไหนอะ ต่อให้คุณจะ
อืม
จากบ้านจากเมืองบ้านเกิดคุณมามาทำงานในเมืองเนี่ยช่วงเวลาปีใหม่ผมคิดว่าเกือบร้อยทั้งร้อยนะที่ก็มักจะคิดถึง ปู่ย่าตาทวดผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ที่ลำบากลำบนกันมาเอ๊ะตอนนี้จะเป็นยังไงถึงแม้เทคโนโลยีมันจะก้าวไปไกลเนี่ยนะฮะแต่
ค่ะ
คุยกันผ่านทางวิดีโอคอลเนี่ยยังไงก็ไม่เท่าไปเห็นหน้าเห็นตากันถูกไหมครับ
ใช่คือแล้วเราไม่ได้บอกว่าการสวัสดีปีใหม่ต้องเกิดขึ้นในช่วงสามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง
อืม
อะไรแบบนั้นด้วยอำว่ามันแล้วแต่จังหวะชีวิตของคนถ้าบางคนต้องทำงานหรือการเดินทางมันลำบาก
อืม
อย่างน้อยๆเราเราเราทักทายเราโทรให้ได้ยินเสียงหรือจะวิดีโอคอลก็ยังดีเราค่อยตามไปเจออำว่าก็ยังได้ค่ะ
แต่ทีนี้ที่น่าตั้งคำถามจริงๆก็คือว่าถ้ามันไม่ใช่คนวงในจริงๆแบบนั้นเห็นกับเรามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแต่เกิดเขาเลี้ยงเรามาเขามีบุญคุณกับเราโดยตรงแบบนี้แต่ถ้าเป็นแบบลูกค้านะฮะเป็นเจ้านายเป็นอดีตเจ้านายนะครับเป็นอาจารย์นะครับเป็นคนที่เคยช่วยเหลือนะครับแล้วก็ในแง่หนึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนกับว่า มีบุญคุณน่ะ นะครับในช่วงเวลาปีใหม่แบบนี้เรา เราควรจะต้องไปสวัสดีไหมคือบางคนเนี่ยต้องบอกอย่างนี้คำถามนี้มันมาเพราะบางคนก็บอกว่า เวลาไปเนี่ยมันรู้สึกประจบเหมือนกันนะ เออมันรู้สึกเฟกเหมือนกัน
ตั้ง ตั้งใจเกินไป
ตั้งใจเกินไปไหมอันนี้อันนี้มุมมองนะคุณผู้ฟังก็คงรู้ดีเนาะคำว่ามุมมองมันไม่มีผิดไม่มีถูกบางคนก็คิดแบบนี้จริงๆรู้สึก แต่บางคนก็รู้สึกว่าเอ้าไม่ไปสวัสดีแล้วเขาเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับเขาผมไม่ไปสวัสดีเขาก็อยู่ของเขาได้
ใช่
บางคนก็
เออมันก็ถูกอ่ะ
มันก็มีมุมแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลย กลายมาเป็นคำถามว่าไอ้วัฒนธรรมไทยเมื่อก่อนเนี่ยใช่ไหมปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ยมันเรียกว่าแทบจะยืนพื้นเลยว่าต้องกลับไปเจอกันแต่ปัจจุบันนี้ด้วยอาจจะด้วยงานรัดตัวนะการเดินทางหรือ ไอ้คนก็ต้องทำมาหากินนะครับมันก็อาจจะไม่ได้แบบง่ายๆแบบเมื่อก่อนเนาะอยากกลับก็กลับได้นะ มันก็เลยเป็นคำถามที่มาแบบนี้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปสวัสดีปีใหม่หรือในโอกาสพิเศษแบบนี้จำเป็นจะต้องหิ้วกระเช้าแล้วไปเนี่ยต้องไปขนาดไหนไปต้องแบบ ตั้งใจเพื่อเอาของไปให้เขาเลยและเขาจะมองว่าเราเนี่ยต้องการมาหาประโยชน์จากเขาไหม เออมันคิดเยอะเยอะเหมือนกันนะ
มันมันมันได้หลายมุมอันนี้คือเราพูดในมุมคนให้ใช่ป่ะในในในมุมแอมอ่ะอืมแอมว่าแล้วแต่คนมองแล้วก็แล้วแล้วแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับกับผู้ใหญ่หรือกับลูกค้าคนนั้นคือถ้าเราแน่นแฟ้นกันอยู่แล้วแอมว่าเราเอาไปให้มันก็ไม่ได้แปลก แต่ว่าในเชิงธุรกิจอ่ะส่วนตัวแอมนะแอมว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีเราให้เขาในเชิงธุรกิจในเชิงแบบบริษัทกับบริษัทเพื่ออยากจะสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อยอดไปในธุรกิจ ในอนาคตแอมว่าเราต้องแยกเป็นสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือถ้าในมุมของเซลล์ในมุมของบริษัทแอมว่ามันยังต้องมี คืออย่างน้อยๆมันทำให้ลูกค้ายังจำได้ว่ายังมีฉันอยู่ถ้าเป้าเป้าหมายมีแค่นั้นนะยังเออยังจำได้เอามาให้นะตามเทศกาลกับกับเรื่องที่สองคือเราอยากให้ด้วยความแบบเคารพนับถือแบบรู้สึกแบบนั้นจริงๆส่วนตัวแอมเนี่ยแอมคิดว่า ถ้าเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ แล้วเราอยากให้เราก็ให้
อืมอืม
เราก็ให้คือมันแล้วแต่คนนั้นตีความแต่เรามีความปรารถนาดีที่จะให้แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้คนนั้นเพราะเพียงว่า
อืม
คือมันไม่
หวังผลประโยชน์
เออหวังผลประโยชน์ส่วนตัวแอมไม่ได้ให้
อืม
แอมรู้สึกว่าถ้ามีใครเดินเอาของมายื่นให้แอม เขาไม่ได้อยากจะให้แบบด้วยความปรารถนาดีขนาดนั้นแต่เขาอยากจะให้เพราะแบบเดี๋ยวปีหน้ามีงานมาทำ
อืม อืม
อะไรด้วยกันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
คือคือในมุมนี้นะ ผมอยากจะนำเสนอไอเดียแบบนี้อยากให้ทุกคนลองคิดตามผมแบบนี้ว่าเวลาที่มีใครเนี่ยเข้ามาหาเราในตอนที่เขาต้องการประโยชน์จากเราเนี่ยเรารู้สึกยังไง
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีใช่ไหมมาเพราะว่าเรามีผลประโยชน์ให้
ใช่ค่ะ
ถ้าคนนั้นเนี่ยเขาเคยทำประโยชน์อะไรให้เรามาก่อนเนี่ยเราก็จะเวลคัมเนาะแต่ถ้าแบบอยู่ดีๆไม่เคยไม่เคยเพื่อนเราเนี่ยใช่ไหมฮะเรียนจบกันมายี่สิบปีอะอยู่ดีๆโทรศัพท์ดังมาเฮ้ยจำกูได้ไหมเนี่ย
อืม
ให้คิดไว้เลยว่างานเข้าคุณแล้วถูกปะ
แค่ชวนไปกินข้าว
เอาโอ้มัน มันก็แบบมันก็เป็นเรื่องแปลกถูกไหมคืออยากจะให้มองแบบนี้ว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการที่คุณจะก่อร่างสร้างสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์หรือ relationship คือในช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างไม่มีผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะครับคือช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องพิจารณาว่า เวลาที่คุณ ไอไอความไอสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์เนี่ยนะครับ มันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยอยากได้เมื่อไหร่ค่อยลุกขึ้นมาแล้วไปเอามา
อืม
คนอื่นเนี่ยเขาก็คิดเป็นนะฮะเวลาที่คุณอยากจะได้ประโยชน์อะไรจากคนนี้คุณค่อยโทรหาเขาคุณค่อยนึกถึงเขาอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่รู้ไม่รู้สึกดีกับคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำคือคุณควรจะต้องสร้างสิ่งนี้มันเหมือนหยอดกระปุก นะ relationship ก็ไม่ควรจะไปคิดหรอกว่าโอ้ยเดี๋ยววันหนึ่งเราจะได้ประโยชน์จากเขาแน่ๆคนนี้เขาเป็นใหญ่เป็นโตคนนี้เขากำลังจะขึ้นนะคนนี้เขาทำธุรกิจก็ไม่ควรคิดแบบนั้นคือเราต้องมองให้ทุกๆคนเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนเพื่อนๆเราก่อนนะเขาจะเป็นผู้ใหญ่เขาจะเป็นผู้น้อยเป็นระดับทุกคนเหมือนเป็นเพื่อนเราวันนี้เรามีความปรารถนาดีให้เขา
ค่ะ
แล้วเราก็อย่าไปมองเขาเขาจะเป็นยังไงล่ะเรามองห่างๆไว้นะมีความปรารถนาดีให้เขาเนี่ย วันนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยากได้ต้องการผลประโยชน์จากเขาหรือบังเอิญว่าจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่เขาอ่ะเป็นคนตัดสินว่าจะให้คุณให้โทษกับเราเมื่อไหร่เราไม่มีทางรู้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะก่อร่างสร้างสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกดีๆ relationship ความสัมพันธ์นะ ต้องทำนะ วันที่
ทำแบบ สม่ำเสมอ
อืมทำแบบตอนที่คุณยังไม่ต้องมีอะไรแบกหลังมาด้วยไม่ใช่เดินเข้าบ้านมาแบกผลประโยชน์และความต้องการมาเต็มประตู
ใช่ ใช่ อันอันนั้นมันอันอันนั้นมันจะดูต่อให้ไม่ได้ประจบมันก็มีความอยากได้
เออ
อะไรบางอย่างข้างในเลยอยากจะบอกอย่างนี้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตอนเทศกาล
อืมอืมอืมแต่แต่เทศกาลต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เอ่อเรียกว่ามัน
<laughs> ส่วนตัวแอมนะเออ
มันมีสิ่งที่เรียกว่ากาลเทศะในระดับหนึ่ง
อืม
คือบางทีเนี่ยถ้าอยู่ดีเรานะฮะโคคอลโทรเดี๋ยวขออนุญาตไปหาหน่อยอีกฝ่ายหนึ่งบางทีตกใจเหมือนกันนะคุณแอมนึกออกไหมมาทำไมวะไม่มีอะไรพี่มาสวัสดีเฉยๆอีกฝ่ายก็ระแวงแน่นอนเฮ้ย
ใช่คือคือคือเทศกาลอะว่ามันก็เป็นประตูอย่างหนึ่งคือมันมีเหตุ
มันมันมีอะไรหรือเปล่า อืม
มันมีเหตุให้เราสามารถทักทายเขาได้
อืม
สวัสดีปีใหม่นะคะเอ่อ
อืม อืม
Merry Christmas นะคะ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนคะ
อืมอืม
ตรุษจีน วาเลนไทน์ <laughs> เออก็มีมาบ้าง
อืมถูกต้อง เพราะฉะนั้นคุณลองมองย้อนกลับมาดูนะตั้งคำถามกับตัวเองเราหยอดกระปุกไว้บ้างไหมสิ่งที่เรียกว่า relationship เนี่ย
อืม
เราสร้าง relationship ตัวเรากับคนรอบข้างหรือผู้ใหญ่หรือคนที่เขามีโอกาสจะเติบโตหรือให้คุณให้โทษกับเราในอนาคตเนี่ยคุณหยอดกระปุกไว้มากแค่ไหน เราไม่รู้หรอกเราจะต้องใช้เมื่อไหร่ไม่ต้องใช้ก็ไม่เป็นไรก็เก็บไว้ในกระปุกถูกไหมแต่สิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งเหมือนร่มชูชีพเลยนะ คือไม่รู้เรือล่มเมื่อไหร่ไม่รู้เรือล่มปั๊บมีร่มชูชีพไว้อะมันยิ่งกว่ากระปุกอีกนะ
ใช่ค่ะ
เออมันมีแบบ เรานึกอะไรไม่ออกเลยอ่ะเออโทรไปหาคนเนี้ยแล้วเขาจำได้ว่าวันที่คุณเนี่ยเขาไม่มีผลประโยชน์อะไรเนี่ย คุณช่วยเขาแบบเต็มที่เลยอ่ะอย่างเงี้ย
มีคำถามสมมติว่ามีน้องมาหาพี่โทมัสแล้วบอกว่าอยากจะสวัสดีปีใหม่
อืม
พี่โทมัสคาดหวังให้น้องเขาต้องถือกระเช้ากระชงกระเช้าหรือของอะไรมาไหมคะ
อืม ถ้าถ้าส่วนตัวผมเองผม ผมก็คาดหวังว่าเขาจะมีความ เอ่อละเอียดนิดนึงในการที่เข้ามาหาแต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งที่เขาจะต้องถือมาด้วยเนี่ยมันจะเป็นสิ่งของที่มีค่าแต่ผมอยากให้เขาพกพาความรู้สึกดีๆมาเจอกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยความรู้สึกดีๆมันมาในสภาพของของที่เอามาให้
อืม
นะครับแต่ว่าผมก็จะกังวลมากถ้าเกิดเขาเอามาแล้วบางทีมันอลังการซึ่งก็มีหลายคน เข้ามาแล้วก็มาด้วยของที่ค่อนข้างอลังการงานสร้างก็ดูแล้วก็คืออยากที่จะสร้างความประทับใจอันนี้ผมก็จะกังวลนิดนึงว่ามันมาเยอะไปนิดนึง
นั่นแปลว่าจริงๆแล้วถ้ามีใครเข้ามาหาเราอะเราอยากได้อะไรที่ดูใส่ใจแต่ไม่ต้องแพง
อืม ถูกต้องคือรู้สึกว่าเอาจริงๆมันรู้สึกว่ามันมาจากใจอะไรที่มันมาจากใจพี่ครับเนี่ยพอดีเอ่อข้างบ้านผมเขาทำอันนี้แล้วอร่อยมากผมกินแล้วอร่อยมากเลยเลยอยากให้พี่ลองกินด้วยอย่างเงี้ย
เราจะรู้สึกดี อืม ประทับใจ
โอ้ประทับใจแล้วแต่ถ้าแบบว่าพี่ครับเนี่ยฮะ คอลเลกชันออกใหม่ล่าสุดอันละสองแสน ผมเลยจัดมาให้พี่หนึ่งตัวผมแบบ ไม่รับได้ไหม <laughs> มันมัน
เราไม่รู้ว่าเราต้องคืนอะไร
ถูกต้องถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นคือมัน
อืม
ในเรื่องนี้มันมีเรื่องของความละเอียดอ่อนเข้ามาโอกาสกาลเทศะที่คุณใช้คือในช่วงเวลาเทศกาลเนี่ยมันก็เป็นช่วงกาลเทศะที่เหมาะสมใช่ไหมครับผู้ใหญ่ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเดี๋ยวจะต้องเปิดบ้านต้อนรับใช่ไหมฮะถ้ามาในช่วงเวลาอื่นบางทีก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายตกใจนิดนึงว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าช่วงเวลาแบบนี้แล้วก็ อย่าไป อย่าไปในช่วงเวลาที่คุณจำเป็นที่จะต้องได้ประโยชน์จากเขา
อืม
นะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันผมเคยฟังเรื่องของดาราฮ่องกงคนหนึ่งซึ่งผมพยายามเสิร์ชหาเอามาคุยด้วยเนี่ยอ่ะเนี่ยเจอพอดีนะครับคือในเรื่องนี้เนี่ยถูกเขียนโดยเพจคุณก้าวกระบี่เดียวดายนะใครๆน่าจะมีหลายคนที่ตามตามเพจนี้นะฮะคือเป็นเรื่องของดารา ฮ่องกงนะครับที่คุณจะคุ้นหน้าเขามากๆเลยนะครับผมบอกชื่อก่อนคุณอาจจะคุณอาจจะไม่คุ้นนะฮะชื่อของเขานะครับชื่อคุณเจิ้งเจ๋อซื่อรู้จักไหมอ่ะงั้นถ้าบอกว่าดาราฮ่องกงท่านหนึ่งที่หน้าคล้ายคุณประวิตรรู้จักไหม ดาราฮ่องกงที่หน้าคล้ายคุณคุณคุณประวิตรที่เป็นรองนายกอะ
เขายังเป็นรองนายกอยู่อะ
ที่อดีตรองนายกอดีตรองนายกคุ้นหน้าไหมดาราภาพยนตร์ท่านเนี้ยจะมีมีมขึ้นมาเอามาใช้แทนรูปท่านท่านท่านประวิตรประจำเลย
ขึ้นขึ้นมาหนึ่ง ขึ้นมาหนึ่งคนขึ้นมาหนึ่งคน
นี่เจิ้งเจ๋อซื่อคนนี้คนนี้
อ่าอ่ารู้จักรู้จักเออเออคล้ายคล้ายคล้ายจริงคล้ายจริง
คุ้นยังคุ้นยัง อ่ะ <laughs> เนี่ยคนนี้จะโดนเป็นมีมเอามาแบบว่า เอ่อแทนคุณประวิตรประจำนะฮะคือเจิ้งเจ๋อซื่อเนี่ยเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังเขาเล่าให้ฟังว่าคือ ในตอนที่ เอ่อเขากำลังรุ่งๆเนี่ยนะคือโหทั้งภาพยนตร์ทั้งอะไรมาเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เป็นเอ่อพระเอกของเรื่องนี้ด้วยนะซึ่งเป็นพระเอกในหนังด้วยแล้วก็เป็นพระเอกในชีวิตจริงในเรื่องนี้ด้วยเนี่ยคือคุณหลิวเตอร์หัวนะรู้จักแน่นอนเนาะแหมพอหล่อรู้จักเลยทันทีเลยนะฮะ
อ่ารู้จัก รู้จักค่ะ
โอเคคือเขาบอกว่าคุณเจิ้งเจ๋อซื่อเนี่ยในช่วงที่มือขึ้นมากๆปั๊บก็ทำหนังทำอะไรเต็มที่แต่ว่าคุณหลิวเตอร์หัวเนี่ยคนอาจจะไม่รู้นะเขาเคยโดนสถานีโทรทัศน์แช่แข็งสองปี คือไม่ให้งานเลยอาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ใช่ประเด็นของเรื่องนี้นะประเด็นมันก็คือว่าในช่วงที่ถูกแช่แข็งอะไรเนี่ยคุณเจิ้งเจ๋อซื่อเนี่ยไปให้คำแนะนำไปให้กำลังใจคุณหลิวเตอร์หัวโดยที่คุณเจิ้งเจ๋อซื่อเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยก็เห็นน้องมันมีปัญหาก็ไปให้กำลังใจ พอวันหนึ่งฮะคุณเจิ้งเจ๋อซื่อเนี่ยประสบกับปัญหาชีวิตขนาดหนักเลยคือลงทุนทำหนังทำอะไรไปแล้วก็พังพังพังสุดท้ายตัวเองอะล้มละลาย พอล้มละลายเนี่ยคุณหลิวเตอร์หัวคือคนที่เข้ามาช่วยทุกอย่างเลยนะช่วยโทรหาช่วยหางานให้ คุณเจิ้งเจ๋อซื่อเนี่ยบอกว่า จริงๆเนี่ยอย่างเดียวที่คุณหลิวเตอร์หัวไม่ได้ทำเนี่ยก็คือว่าไปจ่ายหนี้แทนให้ทั้งนั้นที่คุณหลิวเตอร์หัวเนี่ยโอ้โหสินทรัพย์เนี่ยมหาศาลจ่ายได้แต่เขาบอกว่าที่คุณหลิวเตอร์หัวไม่ทำแบบนั้นเพราะยังเห็นว่าเขาอะเป็นรุ่นพี่อยู่ก็คืออยากรักษาหน้าอยากรักษาเกียรติยศของคุณเจิ้งเจ๋อซื่อเอาไว้
อืม ค่ะ อืมอืมด้วยความปรารถนาดี
ใช่ ในวันที่คุณเจิ้งเจ๋อซื่อบอกว่าในวันที่เขามีปัญหาทั้งหมดเนี่ยเขาโทรไปหาใคร หันหน้าไปหาใครตอนที่เขาสำเร็จนะไม่มีใครรับสายไม่มีใครโทรไม่มีใครช่วยเขาเลยนะ มีไอ้หนุ่มคนเดียวที่มาช่วยเขาก็คือคุณหลิวเตอร์หัวซึ่งเขาบอกว่าเขาก็ถามหลิวเตอร์หัวว่ามาช่วยเขาเนี่ยเพราะอะไรหลิวเตอร์หัวบอกว่าก็ด้วยวันนั้นน่ะที่คุณเจิ้งเจ๋อซื่อมาให้กำลังใจเขาในวันที่เขาเนี่ยลำบากในวันที่เขาแบบ อยู่ในช่วงเวลาที่หันหน้าไปหาใครไม่ได้เลย คุณเจิ้งเจ๋อซื่อบอกว่าเขาเนี่ยช่วยเด็กคนนึงเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ไอเด็กคนเนี้ย มันได้รับกำลังใจในช่วงเวลาแบบนั้นปั๊บเนี่ยเขาเทิดทูนเจิ้งเจ๋อซื่อว่าเป็นคนที่มาช่วยเขา ในในตอนที่เขาก็ไม่มีใครเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า relationship มันทำงานแบบนี้
ค่ะ อืม
มันทำงานในตอนที่คุณ เราไม่มีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันทำด้วยความจริงใจออกมาจากใจเราส่งไปถึงใจเขา และสิ่งเหล่านี้เราไม่รู้เลยอนาคตเนี่ยมัน
มันจะกลับมาในรูปแบบไหน
ใช่แล้วถามว่าเขาแล้วคนก็ไปถามเจิ้งเจ๋อเจิ้งคุณเจิ้งเจ๋อซื่อปิดท้ายได้ดีมากนะคุณก้าวคุณก้าวกระบี่คุณก้าวนี่ก็เขียนไว้ดีมากเขาบอกว่าเขาอยู่ในวงการมาหลายสิบปีเนี่ยเขาไม่มีอะไรเลยนะแต่อย่างเดียวที่เขามีหลิวเตอร์หัว
สุดยอด
โอ้โหเป็นไงเนี่ยคือ
อย่างคม
relationship เพราะฉะนั้นผมอยากให้เราไม่สรุปให้เนาะเพราะว่า background แต่ละคนสถานการณ์ของแต่ละคนคงไม่เหมือนกันนะถ้าบอกว่าต้องไปสวัสดีผู้ใหญ่บอกโอ้โหไปเจอผู้ใหญ่ทีไรผู้ใหญ่ toxic ใส่ตลอด
อืมคือแล้วแล้วแต่ดูเอาตามความเหมาะสมแต่ว่า
อืม
เทศกาลเป็นหนึ่งในโอกาสที่ดีที่เราจะไปสร้างความสัมพันธ์อันดีเพราะว่าในฐานะเด็กสมมติอ้ำอยากจะให้อะไรกับพี่ท่านนี้
อืม อืม
อยู่ๆก็อยากจะให้ก็รู้สึก
อืม
ประหลาดนิดนึงแต่ว่าในวัยเท่านี้อ้ำให้แล้วคืออ้ำไม่มีเทศกาลที่ตรงตรงเทศกาลอ้ำอยากให้ใครอะไรเมื่อไหร่อ้ำก็
อืม อืมอืม อืม
อ้ำก็ให้
ครับ
แล้วเทศกาลปีใหม่ที่ทุกคนไปให้อ้ำมักจะ อวยพรอย่างตั้งใจ
อืม
ไม่ได้ไปเป็นของ
อืมอืม
แอมรู้สึกว่า มันมันอาจจะเยอะแล้วแล้วเราอยากให้อะไรที่เรา
อืม
เราจริงใจและปรารถนาดีและตั้งใจอยากจะให้เราไปให้ตอนนั้นก็ได้
อืมอืมอืม
และอย่างที่พี่โทมัสบอกคือไอการให้ตอนไหนก็ได้อะมันแปลว่ามันไม่ต้องรอเทศกาลมันไม่ได้แปลว่าต้องรอเรามีเรื่องแล้วเอาไปให้
อืม อืม
คือมันตอนทุกอย่างคลื่นลมสงบ
อืม
นั่นคือตอนที่เราสร้าง relationship ได้ ดีที่สุดดังนั้นแล้วแต่ทุกคนว่าอยากจะ อยากจะเอาของไปให้หรือไม่อยากจะเอาของไปให้แต่ว่าการอวยพรใครด้วยความปรารถนาดีและจริงใจเอาว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
ถูกต้องนะครับก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ก็ขออวยพรปีใหม่ไปยังคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะติดตาม Office Talk มา อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะ
เกือบสามสิบแล้ว
เกือบสามสิบแล้วนะเฮ้ยก็อยู่กันมาได้ตลอดนะแล้วก็เป็นหนึ่งในรายการที่ได้รับความนิยมอ่าหมายถึงว่ามียอดวิวที่
ใช่ <laughs>
สูงมากๆของเพจเล็กๆของเรานะครับเราก็คิดว่าอยากจะให้เรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยเข้าถึงคนเยอะๆมากขึ้นนะก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์กันมามากๆนะครับในช่วงที่กำลัง build up รายการแบบนี้ก็แน่นอนต้องการ engagement กำลังใจจากคุณผู้ฟัง
ใช่แล้วถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากจะถามเราหรือให้เราแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับในออฟฟิศก็ถามเรามาได้เราก็จะแชร์จากมุมมองที่ เรามองอะนะอืม
อืมอืมโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีปีใหม่ Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้าแล้วมาพบกันใน
Happy New Year
อี พี ต่อไปกับผมและคุณแอมนะครับสวัสดีครับ